ครับสวัสดีครับ วันนี้เราพานิสสันเซลฟี่นะครับมาเป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะเข้ามาแก้ไขอาการ สอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงครับลูกค้า
เครื่องสั่นมากครับ สั่นเดินเบาก็สั่น
ดับไหมเครื่องดับไหม
แต่ไม่ดับนะ แต่ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
ไม่มีกำลังเนาะเหยียบไม่ออกถ้าเหยียบแล้วเป็นไงดังบูดบูดเลย
ใช่ใช่ จะระบูดบูดใช่เหมือนว่าจะวอดวอดอ่ะ
อ่าคันนี้ก็ล้างหัวฉีดให้แก้ไขให้เรียบร้อยละ ก็มี คอยคอยรั่วด้วยนะก็เปลี่ยนคอยให้ด้วยตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะลูกค้านะ
ปกติครับ
ตอนนี้ถือว่าผ่านแล้วนะปกติแล้วนะครับ
โอเคเก็บเลยเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมนิ่งกริบแล้วก็ขอบคุณลูกค้าจากหนองเสือนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีดนิสสันเซลฟี่นะครับ อาการรอบเดินเบาสั่นเหมือนจะสดเหมือนจะดับนะครับ เป็นหัวฉีดของนิกกิเนี่ย เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเพิ่งมีอาการหนักๆได้มาสองวันนะครับแต่ว่ามีอาการมาตลอด โอเคเริ่มล้างน้ำที่หนึ่งแล้วก็ถือว่าสะอาดนะครับ แต่มีเศษออกมาค่อนข้างเยอะ จากที่เห็นนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูอีกทีตอน น้ำที่สองนะครับ ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองนะ น้ำที่หนึ่งล้างออกมาก็ถือว่าค่อนข้างสะอาดนะครับ แต่มีเศษดำๆออกมาค่อนข้างเยอะ น้ำที่สองก็โอเคนะครับปัญหารั่วไม่มีนะคันนี้ โอเคเดี๋ยวเราดูน้ำที่หนึ่งครับ น้ำที่หนึ่งก็จะเห็นว่ามีเศษออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่สีไม่ค่อยดำมากออกขุ่นๆมากกว่า ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนประกอบกลับนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มา test คอยล์นะครับนิสสันเซลฟี่จากหนองเสือเลย เริ่ม test ไฟสูงนะครับต้นที่หนึ่ง ไฟสูงต้นที่หนึ่งก็โอเคนะครับทำงานได้ test รั่วนะครับ เจอคอยรั่วนะครับหนักเลย ไฟสูงนะครับ ไฟสูงก็โอเคทำงานได้นะครับ test รั่วนะครับ ตัวนี้ก็รั่วเหมือนกันนะครับปลายคอย ก็ คันนี้ test ดูแล้วมีคอยรั่วสองต้นนะครับ